สุดท้าย จูงมือกันขึ้นมาเลย โอ้โห เจ๊จะไหวไหมเนี่ยเจ๊ อ่าอ่าเพลงมา
รอคอยเธอมาแสนนาน ทรมานวิญญาณหนักหนา ระทม ใน อุรา แก้วกานดาฉันปองเธอผู้เดียว
เคย เคยได้ยินชื่อละครเรื่องนี้ไหมแต่ปางก่อน
เคย แต่ปางก่อน
เพลงนี้แต่งครับแต่งเนื้อทำนองโดยครูวิรัตอยู่ถาวรเป็นเพลงที่เพลงที่ค่อนข้างอายุน้อยที่สุดแล้ว
โอ้รออยู่หน่อยสุด
สำหรับ สำหรับทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ชื่อเพลงแต่ปางก่อน
แต่ปางก่อนตอนแรกบอกคู่กรรม
โอเค ได้กันครบแล้ว ทีนี้ อ่ะฟัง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 